ก็ก่อนหน้าได้สุ่มไปแล้วสิบโลนะคะ ก็นั่นแหละเกลือเหมือนเดิม แล้วก็ทางเกมก็ให้มาอีก ยี่สิบ โลฟรีๆนะคะ ก็คือเป็นตั๋วทองนะคะ อ่ะ เรามากดกันเลยนะคะ ก็จะใช้ของฟรีก่อนเนาะ อือหือ ขาวจั๊วะนะคะ รับมาแต่รับมาสี่ดาวนะคะ แรงมากนะมาสี่ดาวเนี่ย <laughs> อ่ะ ก็เหลืออีกสิบโลนะ มาเก็บตั๋วก่อน อ่ะ ได้หนึ่งใบถ้วน <laughs> มากดต่อกันจ้าทุกคน อ่า เกลือเหมือนเดิม ได้พี่หมอมาอีกแหละ <laughs> อ่ะ มาเก็บก่อนนะ แปดสิบโลแล้วทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือไป อ่า ซื้อมานะคะ ก็ยอมเสีย แต่ซื้อหมดแล้วนะ แพทสองเก้ากับแพทหนึ่งเก้าเนี่ย ดูซิ อ่ะ ไม่ได้จ้า โอ้ย สี่ดาวมาฉ่ำมาก ทำไมไม่ให้ห้าบ้างอ่ะ ก็คือหลังจากนี้คือเราก็จะเก็บมาให้ถึงสิบโล แล้วก็จะมาสุ่มนะคะ อ่ะ ดูซิ อ่ะ เกลือจ้ะ ข้ามเลย และไอ้ผงนี้ก็คือแม่งเหมือนเกลือจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการันตีแล้วนะ สิบโล ก็คือใช้เวลาทั้งเช้าในการนั่งเก็บเพชร เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคือไม่ว่าง ไม่ว่างก็คือว่าเรื่องราวมันเยอะแยะเหลือเกิน ปวดหัวเหลือเกินนะคะ มา มาสุ่มต่อเพื่อเอาการันตีนะ อ่า ขอให้ได้ ขอให้โดน สาธุ สาธุ มา สีทองมา การันตี ภาวนาให้เป็นราฟาเอลอย่างเดียวตอนนี้ อ่ะ ราฟาเอลมาแล้ว แต่จะใช่ราฟาเอลเป็นการที่อยู่ในตู้หรือเปล่านะ แต่ค้างนะ ค้างแรงมากนะ โอ้โห อ้า มาแล้ว รับมาแล้วอีกใบหนึ่ง ก็คือกว่าจะได้นะคะทุกคน คือใช้เวลาในการเก็บเพชรคือนานมาก คือเก็บทั้งเช้าเลยนะ อ่ะ อันนี้จะใช่อีกไหม ปึ๊บ โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ อย่างน้อยก็ได้ครบ โอเค ได้ครบแล้วทุกคน เย้ อ่ะ ขออนุญาตโพสต์ลงช่องทางโซเชียล ประกาศให้โลกรู้แป๊บหนึ่งว่าเรา อ่า หมดไปเยอะมากน้อยแค่ไหน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือกว่าจะได้กูแทบจะร้องไห้ แล้วก็ได้เพชรมาอีกสิบนะ เป็นการแชร์เนาะ แล้วประเด็นคือหมอดักหน้าดักหลังจ้า เออ เอาเข้าไป โอ้โห สวยมากทุกคน สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยแคป แจ้งผู้ใหญ่บ้านแป๊บหนึ่ง โอ้โห สวยจริงๆนะทุกคน เอาจริงปะ คือแต่มันก็นั่นแหละ หมดไปน่าจะหลักร้อยโลอยู่อะอ่ะ ได้อัพด้วย ก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ไม่ค่อยได้ไปเคลียร์ในเรื่องในแชทสักเท่าไหร่ โอ้ยดีใจมากเลยทุกคน ก็คือเอาจริงป้าเพชรนะหาทุกซอกทุกมุมจนหมดเกลี้ยงแล้ว ถ้ายังไม่มาอีกนะ บอกเลยว่านู่นรออีกทีสิ้นเดือนจ้า <laughs> ก็เพราะว่าได้ไวนี่แหละ ก็เลยได้จะได้ลงคลิปไวนะคะทุกคน ก็บอกเลยว่าสาหัสเหลือเกินนะคะ ตัดภาพให้ไปนึกถึงแบบซีก๊อตอันก่อน <laughs> ก็อาจจะสุ่มต่ออยู่นะคะ จนจะล้างตู้เพราะว่าจะเอาอีกกล่องหนึ่ง เพื่อที่จะมาเอาใส่มาอีกอันหนึ่งคือใบนี้นะคะ เพราะว่าจะให้ได้บวกหนึ่งไปเลยนะคะ อ่ะ และยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้หรือว่าคลิปที่ผ่านมาก็ฝากด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ